นี่มันได้สามเกม
รอบ เลย
ลุมมันใช่ไหมได้
อืม
เย้
เอ้ย
ไอ้สี่
เย้
อย่าวิวกู
ก็
เอ้า เอ้า
เทกลับมาแล้ว
ไอ้ยังสู้นักเวทไม่ได้ไปดีกว่า
เอ้ยมันแพ้ทางกันเออ ทำไร
ทำอะไรทำ
เอาไอ้เหี้ยนี่ เอาไอ้เหี้ยนี่ ตีกันข้างล่างรถไป
เอ้า
อะไรกูใบตะกี้เนี่ยโอ้ย อยู่ตรงกลางไม่ชิบหายแล้ว มูฟแบ็ก
เด้งหา
เฮ้ย แกไปไหนมึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ตบ
พลังที่เต่าอือ
โอ้ย
เฮียอือ โอ้ย ด่า
รอซ้ำเลย
เราได้คือเหี้ยแล้ว
เสียงคนละครั้งมันเร้าใจจริงเอ้า
อะไรสแตน
เสียงคนละครั้งแล้วมันเร้าใจจริง
โอ้ย
ปุ๊บเป็นไง
อืม
ไอ้น้อง
อืมเอ้ยพี่จะลุมกูอย่างนั้น โอ้ย เอาแกนี่ก่อนสักพักเนี่ยโอ้ยแกนี่ก่อนสักพัก
โอ้ยเหี้ยโดนยิงสแตนตาย
ไม่โดดไปถึงวะ
มันจริงเลย
อ๋อโดดไปงี้
ก็โดนโหโซ่สิไอ้เหี้ยมันมีโซ่อยู่นะ
เฮ้ย จุดนี้หรือว่า
แต่มันนี่แต่มัน
เฮ้ยอะไรกู มึงจะวิ่งไปไหนถ้าด่านมันตีกันยากที่หมายเลย
อืมระเบิด
อ๋อ อย่าวิ่งไปไหนไปไหนนี่กูตามไม่ทัน พวกมึงเร็วอะ
นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้
อืม
โอ้ เย้
วันนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
วันนี้แหละ
แล้ว
ไปไหน
กับลือใจตก
อืมกระแทกเลย
เอ้า
อือ
โอ้ เกิดมาได้แก่เกิดมาได้แก่ โอ้ย
อือ มาแล้วไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวโดดหายไปไหนวะ
โอ้ย
เอ้า
อือ
โอ้ย
เย็นด่านนี้สุดยากว่ะ
โอ้โอ้ยอยา
กระแทกเลยโลแท็ก
อยา ฮึบ ฮึบ ฮึ ปึ๊บลงขึ้น
เฮ้ยโถ่เอ้ย
มับอืม
โอ้
อืม
อย่าอย่าโอ้ยไอ้เหี้ยนี่
อืม ตัดขาเลย
ลุกมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผิวไหว
เหลี่ยมเกือบ
เออเออเออ
เอ้า
อืมโอ้ย ซ้ำน้ำ
อืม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 
เอ๊ะ ไอ้เย้
ไปไหนแก กูยากอย่างไรเหี้ย โอ้ย
เฮ้ยยิงกันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย โอ้ ตกตายกลางอากาศ
กำลังขึ้นเตา
ไปไหนแกไปไหน
ไอ้น้องตามพี่ไม่ทันหรอก
แกนี่มันพิ้วยังวะ
แต่เด็กก็ยิงแรง ยิงแรงหนา ไอ้เหี้ยมันปีดี อืมตัดขาเลย
เราตบเราตบ โอ้โอ้ อืม เอ้ย
เอ๊ะ
ไอ้แกมึงมานี่ดิ ลงมาดิ โอ้ย
เดี๋ยวยุ่งกูนี้ไอ้เหี้ยเราตายอยู่แล้วทำเห็นไม่ได้
เอาเหี้ยละ
หมดแล้วไปแจ็ค
ว่าไงแอร์สวินหัวคุย ดีดิ
อืมตรงทางของ
จักรพรรดิ
โอ้ อืม
ฟิว
ตามมันไม่ได้มันเหี้ยโดดอยู่ข้างบนน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่ดิไอ้แกกูจะลงลงแล้วมึงอะ ไปไหนฮะไปไหน โถ่จะตามมาทันยังไงเนี่ย อยู่ก็มายิงมีไกลไกลไม่เหี้ยทันเลย โอ๊ยโอ๊ยมาดิมาแบบ อืมโอ๊ยเอ้าเอ้ามึงตายด้วยเหรอ
ตายดีเลื่อนรถเวลาไอ้นี่ตายแต่
เอาเลย
ไม่ใช่สแตนมันตัวสแตนเป็นไอ้นี่ก็โดนดาเมจกันเนาะ
เดียวกันเนอะนึกเดียวกันเนอะ
มีเดียวกัน
กูฟันแสดงมันก็ง่ายอะดิ
เดี๋ยวเช็คอยู่
มึงมาให้ฟันสักทีดิไอ้เหี้ยเลิกหนีสักทีแกมึงเล่นถึง กี่ทุ่มเนี่ย
เออน้องน้องเล่นดาบผิดแล้วไอ้โง่ เล่นดาบเดียวกูเออ
อืมเออ
อืม อืมตัวได้เป็นทีนิดทีน้อย
ไอ้คุย
อยู่เด้งไปเด้งมาไอ้น้อง อยู่
อืม
คิวไหวได้เดี๋ยวน้อง
พี่ไหวในตัวกูเป็นพี่ไหวได้ไหนแล้ว ตามเลยอืม
อืม อืมอืม อืม
อืม ไอ้เหี้ยนี่ไอ้แกแกลบแกของกูเองมานี่นะ
อืม เอาเอาเอา อืม
โอ้ย
โดนแตก
แต่เด้อ
เอ้ย
ได้ไหมมึงตาย
ไอ้มึงยิงกี่ตัว